อยู่กับพวกเราพ่อมดติ๊งตองติ๊งตองขาหักเดินแล้วไม่ไหวเป็นโรคต้องไปปรุงยาโอ้ยนี่เรามาโลกอะไร ถ้ามีคนจองแค้นให้เรา โอ้ นี่มันโลกพ่อมดที่ใฝ่ฝันนี่ สวัสดีครับกับโลกพ่อมดของเรา ขอปิดเสียงก่อน จะไม่ได้ยินเสียงผมคือโลกพ่อมดเนี่ยผมก็เล่นมานานแล้ว แต่ก็ไม่ได้อัพ แต่ก็ไม่ได้อัด ก็เลยขอเป็นแบบ วันนี้เขาบอกว่ามันจะมีปริศนา ที่ผมได้มาบ้างก็เป็นประมาณนี้เปิดเสียงเพื่อความสนุกนะ ถ้าเปิดบางทีไม่เปิดบางที เขาบอกเขียนว่าลาวายคอมมิ่งก็ลาวาจะมาแล้ว โอ้ เขาบอกว่าวันที่สิบแปดด้วยนะโอ้กูเพิ่งถ่ายแค่รายการวันเดียวไม่เป็นไรรวมเซตเลย เกมวิส บักดีเออ เฮ้ยเกมจะถูกลบไม่เป็นไร คนก็อาจจะ ตกใจกันมากเลย คนก็ตกใจกันใช่ไหม ผมก็เลย จะพาไปสำรวจแมป
แต่แม่พี่ปุ่น
ก่อนที่จะถูกลบจะเพราะไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเปิดเปิดปิดปิด เพราะว่าถ้าเปิดเปิดเนี่ยเพื่อความสนุกเสียแต่ถ้าปิดเนี่ยเพื่อความได้ยินเสียงก็วันนี้จะไปสำรวจแมปก่อนด้วยมือกวาด ก็ ขอคนละหนึ่งไลค์นะ อืม ที่ไม่ตัดต่อเนี่ยเพราะว่า ไม่มีแอปตัดต่อเพราะว่าเผลอลบ CapCut ไปไงพอเผลอลบเนี่ยใส่ไปเร็วแต่กูจำไม่ได้กูก็เลยโหลดใหม่ไม่ได้เข้าใจไหมมันจะเป็นแบบบาง อ่ะก็ไปสำรวจกันนี่ แล้วก็เป็นแบบ กระบองหวยน้องบองอ่ะน้องบอง เป็นน้องบองนะ เออพี่น้องประชาชนพอมดเตรียมฟังด้วยเป็นกระบองเพชร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตกใจ กษัตริย์แมงมุม ตรงนี้ก็เป็นแบบมีคนสอนหาพริก คือมัน เป็นแบบที่ลับเพราะว่า ไม่อยากให้ใครได้กินพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกกินแล้วมันจะดูเผ็ด ลาวาอาจจะทะลักออกมาตรงนี้ อาจจะไม่ท่วมก็ได้ เราก็ยังไม่รู้ว่าพวกแม่มดกำลัง สรรหา สรรหาโง่ๆอะไรกันอยู่
กากันแหน่ปุ่นเนอะ
มีคนไทยไหม แค่เรื่องมีคนไทยแล้วทำไม
อาบยินในแม่ล่างมดมดแม่ลำใด
ก็ อาจจะเป็นแบบว่า ลาวาอาจจะท่วมทั้ง ตรงนี้อีก ก็เป็น ฐานยิงปันลาน ซึ่งตรงนี้ผมก็ชอบอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งตรงนั้นผมก็ชอบเพราะว่ามันจะมีเวลาอัปเดตให้ดู ไม่ บอสมาไวมาก ทำไมไม่ให้เวลาสักสองสามชั่วโมงเองเพราะว่า ยืนบนน้ำผึ้ง ก็เป็นน้ำตก ก็เป็นที่ปาร์ตี้สำหรับมาปาร์ตี้ แต่ช่วงนี้พ่อมดเขา กลัวโควิดก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ออกมาเต้นรำบาม เต้นรำ กัน ทั้งพ่อมดแม่มด ตรงภูเขาไฟอีก ก็เป็นแบบ จะระเบิดจริงๆแล้วแหละ มันเป็นถั่ว ถั่วมันเริ่มออกมาแล้ว ถ้าวันพรุ่งนี้ดูสิ ถ้าเกมผมว่ามันอาจจะไม่ลบนะ ผมว่ามันจะอัปเดตให้มันแมปมันสวย โอ้ ถ้าถูกลบนี่คือต้องพิมพ์แมปยากกันแล้ว ถ้าตั้งชื่อเพี้ยนอีกนี่คือ จบเลยไม่มีสิทธิ์เล่นและ ก็คือ อาจจะได้ยินเสียงคนกวนตีนกัน คนเสียงดังไม่เป็นไร เพราะว่า ซอยนี้เขาเป็น เป็นบ้ากันอยู่แล้ว เขา เขา เขาเมาเหล้ากันอยู่แล้วนะ ซึ่งยังบางคนยังอยู่ แม่งเอ้ย มึงมาตรงนี้ทำไมวะ กำลังสำรวจแมปอยู่ก็สำรวจต่อไป ทำแมงมุม นี่ทำแมงมุม ถ้ำสอง ไปเอาหมาเป็นพวกนะ เออ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อย สำหรับคลิปรีวิวแม่พ่อมด อี พี สองจะเพี้ยนและสนุกแมปกว่า หรือไม่สนุกก็ไม่เป็นไร ช่องไหนก็ไปรับชมใหม่ได้เลยครับ สวัสดีครับ หมดเวลากดแชร์ กดกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา คำนี้น้องครูผมไม่ต้องพูดด้วยนะคนติดตามอย่างเดียวพวกครูก็รับทราบนะ จบแล้ว จบโดยการห้อยหัวตายลาวาระเบิด ตุ้มตาม บ๊ายบาย